สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Modern Mom Variety นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นออฟฟิศใหม่ของแอนนะคะ ได้จัดบ้านใหม่นะคะ เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมุมที่แอนนั่งทำงานนะคะ ต่อไปเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เห็น มุมสวยๆนะคะ ที่แอนได้จัดไว้สำหรับ ทำอาหารหรือว่าไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ พูดคุยแชร์วิธีการเลี้ยงลูกเชิงบวกกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำกรีกโยเกิร์ตกันนะคะ กรีกโยเกิร์ตเนี่ยถ้าเทียบกับโยเกิร์ตธรรมดาเนี่ยเขาให้โปรตีนนะคะสูงกว่า แล้วก็มีคุณค่านะคะมากกว่า และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเราไปหาซื้อนะคะ ราคาก็จะแพงกว่านั่นเองนะคะ จะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรารู้วิธี การที่จะทำเองนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์นะคะไม่ได้มีเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆแค่ต้องเตรียมนมสดนะคะ จะเป็นนมสด lactose free หรือว่าเป็นแบบเป็นฟู แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็หัวเชื้อโยเกิร์ตนะคะ ซึ่งแอนเลือกของโยริดานะคะ ขั้นตอนแรกคือเราจะใช้เวลาทำในการทำนะคะ นานสักพักนานนิดนึง เพราะว่าพอทำขั้นตอนนี้เสร็จอะเราก็จะต้อง เอาน้องนะคะเขาไปทิ้งไว้สักประมาณ 12 ชั่วโมงนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราควรต้องเตรียมก็คือผ้าขาวนะคะ เวลาที่เขาใช้กรองน้ำเต้าหู้อะไรแบบนั้นนะคะ ก็คือเราก็จะไปฆ่าเชื้อด้วยการต้มในน้ำร้อนให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเอามากรองนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ มาทำกันเลยนะคะ วิธีการนั้นง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยแอนก็จะตั้ง หม้อนะคะ จริงๆแล้ว อันนี้เป็นโต๊ะทำงาน แต่ว่าเรารู้สึกว่าในห้องครัวมันค่อนข้างที่จะอับแอนก็เลยจะต้องใช้กระทะไฟฟ้านะคะ มาแทนหม้อ ถ้าเกิดว่าทำในห้องครัวก็จะเป็นแบบเทนมนะคะ ใส่ไปในหม้อนะคะ แล้วก็ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะทำให้ นมเนี่ย อุ่นนมนะคะ ให้อุณหภูมิประมาณ room temperature นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว ก็ขอแกะก่อน เมื่อก่อนแอนก็จะซื้อกรีกโยเกิร์ตทานนะคะ แล้วก็เวลาทานอย่างเงี้ยเราก็ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่ผลไม้สดพวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อร่อยมาก ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมาทำเองดีกว่า เพราะจริงๆแล้ววิธีการทำมันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ทานได้1อาทิตย์ แล้วจากนั้นนะคะเราก็คนไปค่ะ จนกว่านมอะค่ะจะ เริ่มอุ่นนะคะ เราจะไม่ทำให้ร้อนนะ แต่แค่แบบอุ่นๆนะคะ รอแป๊บนึง แล้วทีนี้เราก็จะเอาโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเนี่ย แอนก็จะใช้ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นหัวเชื้อโยเกิร์ตนะ เราตักออกมาไว้ข้างนอก คือตั้งกล้องถ่ายเองคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นแบบ production มันก็จะไม่เหมือนช่องอื่นที่เขาแบบ เฮ้ย มีคน pan กล้อง มีคนแบบว่า โฟกัสกล้องนะคะ ไปที่แบบ อาหารให้นะ ด้วยความที่เป็นคุณแม่ไง เราก็ทำอะไรหลายอย่างแหละ ที่แบบว่า เฮ้อ ไม่ได้มีเวลาอะไรยิ่งมาทำเองอะไรเงี้ย แต่ที่มาทำก็คือคิดว่า เฮ้ย อยากจะหาอะไรทำ แล้วก็จะได้แชร์ สิ่งที่เรารู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็มาแบ่งปันกันนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้นมเนี่ยค่อยๆลดอุณหภูมินะคะ เพราะเราเพิ่งเอาออกมาจาก ตู้แช่เนาะ เราก็จะแบบค่อยๆให้เขาลดอุณหภูมิลง จนเป็นนมอุ่นนะคะ ข้อดีของการที่เราทำ ทานเองนะคะ คือเราสามารถเลือกเกรดของนมที่เราจะใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ เนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบให้มันมันๆอะไรอย่างเงี้ย เปรี้ยวน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเลือก นมที่ นมจืดเนาะ เริ่มมีฟองขึ้นมา ข้อดีของหม้อไฟฟ้าก็คือมันจะร้อนเร็วมาก เริ่มอุ่นแล้วนะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตที่เราแบ่งไว้นะคะ ทีเนี้ยเราพอนม อุ่นแล้ว ให้เราปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตักนมออกมานะคะ ใส่ลงไปในหัวเชื้อโยเกิร์ตที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็จะคน แบบนี้นะคะ ให้เนื้อโยเกิร์ตนะคะ กลืนไปกับนมเลยให้เนียนๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปเอาน้ำแข็งใส่ในน้ำนะคะ ใส่ในกระมังแล้วก็ใส่น้ำ แล้วทีนี้เราก็จะคูลดาวน์นะคะ นม ทั้งหมด เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้เริ่มแบบเนียนไปด้วยกันละ เดี๋ยวแอนขอไปเอากระมังใส่น้ำแข็งแล้วก็น้ำก่อนนะคะ สต็อปแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ที่บ้านไม่มีกระมังที่มันใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็เลยมีกระทะอยู่กระทะ เราก็เลยเอากระทะเนี่ยใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือโยเกิร์ตที่ผสมนมที่เราคนไว้เมื่อกี้ เราก็ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะคน แป๊บนึง ทีนี้นะคะให้เรา เท โยเกิร์ต ที่เราผสมหัวเชื้อลงไปแล้วนะคะ ลงไปในหม้อที่เราจะ ตั้งน้องทิ้งไว้นะคะ แล้วก็มาใส่ในน้ำแข็ง แช่ไว้อย่างนี้นะคะ ลดอุณหภูมินมลงมานะคะ ให้มันเย็น ให้เป็นแบบว่านมที่เย็นไปเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะตั้งเขาทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ ตั้งไว้ใน ไม่ใช่ตั้งในตู้เย็นนะคะ ทุกคนก็คือตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องเลย เพื่อนๆต้องไปหาที่ไว้โยเกิร์ตนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ 12 ชั่วโมง ปิดฝา ซึ่งแอนก็เอาหม้อหุงข้าว ฝาหม้อหุงข้าวเนี่ยแหละ ที่มันปิดได้พอดี เราก็จะมาปิด ลองวัดอุณหภูมินมดูสิ เริ่มเย็นขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ ทำต่อไป ใส่หัวเชื้อเท่าไหร่เพื่อนๆต้องไปกะเอาเองนะ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยค่ะ เราใส่ปริมาณนมไม่ได้ใส่ที่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเพื่อนๆกะเอาเลยว่า จะใส่ในปริมาณที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีที่เวลาแอนทำกับข้าวแล้วแบบ เขาบอกว่าต้องใส่เท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ใส่เยอะกว่า หรือว่าใส่แบบน้อยกว่าอยู่ดี เอาที่เราคิดว่าโอเค เราน่าจะ โอเคกับเราอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีตายตัว อุณหภูมิ ลดอุณหภูมิลงให้แบบว่าเย็นละ ทีนี้จากนี้นะคะ ให้เราเอาออกมา ปิดฝาไว้หาที่ทิ้งโยเกิร์ตนะคะ ตั้งโยเกิร์ตทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าครบ 12 ชั่วโมงแล้วแอนจะมาบอกค่ะว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร Morning นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็พ้น 12 ชั่วโมงแล้ว แอนคิดว่าแอนทิ้งไว้มากกว่า 12 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ แต่เมื่อกี้ที่เป็นภาพพรีวิวหลังจากที่เราทิ้งไว้มากกว่า 12 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะคะว่าโยเกิร์ตเขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็ กลิ่นของเขาอะค่ะ จากที่ตอนแรกๆเราทำนะกลิ่นจะเป็นแบบกลิ่นนมเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เรา ferment นะคะ เราหมักเขาทิ้งไว้เนี่ย กลิ่นเนี่ยก็เริ่มเป็นกลิ่นโยเกิร์ตแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเนื้อของเขาก็ยังจะเหมือนโยเกิร์ตทั่วไปนะคะ ซึ่งกรีกโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะมี เนื้อที่แน่นนะคะ แล้วก็หนึบๆนะคะ มีความเขาเรียกว่ายังไงอะเซ็ตตัวหรือว่าแข็งตัวได้มากกว่าโยเกิร์ตทั่วไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปที่ขั้นตอนนั้นกันนะคะ อุปกรณ์วันนี้เพิ่มมาอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นผ้าขาวนะคะ ที่เราจะต้องใช้กรองโยเกิร์ตนะคะ เราจะกรองเวย์ออกมานะคะ เวนมอะค่ะ เวย์จากนมนะคะ ออกมาจากโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปทิ้งไว้นะคะ ในห้อง เอ้ย ในตู้เย็นนะคะ เสียงอะไรเนี่ย ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมง แล้วเราก็จะได้กรีกโยเกิร์ตมาทานกันแล้วนะคะ ก็เตรียมหม้อที่เราจะเอาไว้กรองนะคะ แล้วก็มีกระชอนเพื่อที่เราจะได้ให้ตัวโยเกิร์ตที่เรากรองออกมาเนี่ยนะคะ มันพ้นจากก้นหม้อนะคะ ก่อนที่เราจะแยกออกมาจะกรองน้องโยเกิร์ตออกมาเนี่ยนะคะ แอนก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ตักแบ่งออกมาไว้นะคะ เพื่อที่คราวหน้าเวลาที่เราทำกรีกโยเกิร์ตเราก็จะได้มีหัวเชื้อแล้วแหละ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อแบบโยเกิร์ตมาผสมเนาะ เพราะว่าเราก็มีหัวเชื้อเก็บไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตักมาแบ่งไว้สำหรับครั้งต่อไป ปุ๊บจริงๆเมื่อวานเราใช้นมเกือบแกลลอนเลยเนาะ แล้วเราคิดว่า เอ้ย มันคงจะได้โยเกิร์ตเยอะ แต่จริงๆอ่ะ มันได้ไม่เยอะ เพราะว่าพอเรากรองเวย์ออกมา มันก็จะได้ประมาณนึง แต่ว่าโอเคแหละ คือก็เพียงพอให้เราแบบทำแล้วทานเองอ่ะ เราไม่ได้ไปทำขายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าประหยัดเงินนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำยากเลย เพียงแต่ว่าแค่เราต้องมาทำเองแค่นั้นแหละ แต่แอนรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วเราก็เลือกนมที่เราจะใช้ได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่แบบว่าแพ้เล็กอะไรแลคโตสอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้นมที่แลคโตสฟรีมาทำได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเขาอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทานได้หรือเปล่า มีแลคโตสหรือเปล่า เทลงไปในผ้าขาวนะคะ แอนว่าเดี๋ยวแอนใช้หม้อนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอตัวไปล้าง ทีนี้เนี่ยไอ้ที่ไหลๆมาเนี่ยคือเวนม เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมัด เสร็จแล้วเราก็หาอะไรหนักๆเงี้ยค่ะ มาทับไว้แล้วก็เอาเขาอะไปไว้ในตู้เย็นเพื่อที่จะได้ช่วยกรองเวย์ออกมานะคะ เดี๋ยวแอนไปเปลี่ยนหม้อดีกว่า ขอไปล้างเป็นหม้ออันนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปในตู้เย็นแล้วมันจะใหญ่เกินไป เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้ก่อน สักครู่นะคะ โอเคมาแล้วค่ะ ไปล้างหม้ออันนี้มาละ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่ไปในตู้เย็นด้วยความที่ตู้เย็นก็แบบเป็นคนชอบทำกับข้าวเนาะ ตู้เย็นก็จะเต็มตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เราก็มีจำกัด เอามากองไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วอ่ะเราก็เอาอะไรหนักๆมาทับไว้ อาจจะเช่น ของที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ เป็นต้นก็คือแบบทับไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเอาเขาเข้าไปในตู้เย็น ส่วนอันนี้เนี่ยก็เก็บไว้เป็นหัวเชื้อนะคะ ที่จะทำในครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแอนจะหาของมาทับตรงนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะ พาน้องเข้าตู้เย็นนะคะ 6 ชั่วโมงหลังจากนี้เพื่อนๆก็จะได้กรีกโยเกิร์ตมาทานกันละค่ะ เย้ ครบ 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูกรีกโยเกิร์ตที่เราทำกันนะคะ หลายๆคนบอกว่า โอ้โห 6 ชั่วโมงแล้วทำไมแอนต้องเปลี่ยนชุด เอาจริงๆก็คือว่ามันเป็นเช้าวันใหม่นั่นเองค่ะ ก็คือแอนก็แบบ 6 ชั่วโมงในเมื่ออยู่ในตู้เย็นแล้วไง มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วอะ เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในนั้นไปเลยนะคะ พอเราด้วยความที่เป็นมนุษย์แม่อะค่ะ พอไปรับลูกจากโรงเรียนแล้วมันก็เลยพัวพันกันยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเช้านี้แอนก็พาลูกไปโรงเรียนละ อันนี้นะคะก็ เห็นไหมคือมันได้ไม่เยอะนะ ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เพราะว่าที่มันไม่เยอะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ปริมาณ เวนะคะ ที่ออกมานี่คือแบบ โอ๊ยตายละเดี๋ยวเลอะ ประมาณนี้เลย คือที่ตัวออกมาเดี๋ยวแอนจะ อันนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องแป๊บนึง
อันนี้เป็นเวนมที่ออกมานะคะ เยอะมากๆเลย แล้วก็เหลือให้เราแค่นี้เองนะคะ
ทีนี้นะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะเอากรีกโยเกิร์ตที่อยู่ในผ้ากรองนะคะ ออกมาแล้วก็แอนเตรียมทัพเปอร์แวร์ไว้เพื่อที่ จะเก็บไว้นะคะ แต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราจะทานกันนะคะ หลังจากนี้ กรีกโยเกิร์ตออกมาก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อกรีกโยเกิร์ตเลยนะ ที่แบบว่า ไม่ใช่โยเกิร์ตทั่วๆไป ซึ่งมันจะมีความเข้มข้นความหนึบอย่างนี้เลยอะค่ะ เห็นไหมอ่ะ คือถ่ายทำเองเนาะ คือทุกคนก็จะต้องรู้ว่ามันแบบ ไม่แบบโอ๊ยมีแบบมุมนั้นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ แม่บ้านทำเองทุกอย่าง ตัดต่อวิดีโอก็ทำเองค่ะ ทำปกหน้าปก YouTube ก็ทำเอง ทีนี้แอนจะตัดออกมาให้ดู เดี๋ยวเราจะทานกันเนาะ เห็นไหม มันจะมีความหนุบหนับ แบบ เนื้อแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เหมือนโยเกิร์ตที่เราหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ถึงแม้ว่ากรีกโยเกิร์ตที่มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ อันนั้นก็ยังหนืดไม่เท่านะ ถูกไหม อันนี้คือเราทำเอง แล้วก็ที่สำคัญคือ ทำง่าย อีกอย่างนึงก็คือว่าเราทำเองหมดอะค่ะ เรารู้ขั้นตอนว่า มันสะอาดจริง เราเลือกนมได้เองอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะคะ เนี่ยคือที่จะทานวันนี้ อ่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็แล้วกันเนาะ แล้ว แอนก็เตรียมนะคะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่คือแบบขาดไม่ได้นะกับกรีกโยเกิร์ต แล้วก็ผลไม้นะคะ ก็มีแอนก็หั่นสตรอเบอรี่สดไว้ละ แล้วก็มีบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็มีดาร์กช็อกโกแลตค่ะ หลายคนตกใจว่าแบบ เฮ้ย แบบ diet ไดอดอยู่หรือว่าแบบอยากให้หุ่นดีเนี่ยกินช็อกโกแลตได้ด้วยเหรอ จริงๆแล้วทานได้นะคะ แต่ต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตเลย ถ้าเป็น milk chocolate หรือ white chocolate อันนั้นอ้วนเลยนะ แต่ว่าดาร์กช็อกโกแลตอะค่ะ เราสามารถทานได้แต่ในปริมาณที่ไม่มากเกินนะคะ เพราะอะไรที่มันมากไปมันก็ เป็นแบบเหมือนกับ ก็ไม่ได้เป็นผลดีกับเราเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าทานแล้วไม่อ้วน แต่ว่าดาร์กช็อกโกแลตเขาก็มีประโยชน์ของเขาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือความเป็น superfood อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็การที่เราทาน superfood เนี่ย นั่นหมายถึงว่ามันจะมี antioxidant นะคะ ใครอยากหน้าเด็ก ดาร์กช็อกโกแลตคือคำตอบค่ะ ทีนี้โยเกิร์ตลงไปแล้ว แอนก็จะ ใส่สตรอเบอรี่ ใช้มือเลยละกันเนาะ ก็เอาสตรอเบอรี่ลงไป แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต หรือถ้าใครมีแบบ เป็นอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัลมอนด์นี่ต้องไปสไลด์แล้วนะ ไม่ใช่แบบว่า <laughs> เป็นเม็ดเป็นเม็ด ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะ มีความทานยาก แล้วก็ราดน้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ ใครที่เป็นวีแกนนะคะ ถ้าไม่ทานน้ำผึ้งก็สามารถใช้ เมเปิลไซรัป ได้นะคะ ใช้แทนกันได้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแพนกล้องมาดีกว่า เดี๋ยวแอนต้องเปลี่ยน position กล้องอีกแล้ว แล้วที่เหลือนะคะ ก็คือให้เราตักเก็บไว้ สามารถเก็บไว้ทานได้ 1 อาทิตย์เลยนะคะ ตักออกมาก่อน น่าจะทานได้ประมาณ 3 วันหรือเปล่า ไม่รู้ดิ คือคนเราก็ทานไม่เท่ากันเนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ แบบไม่ยากเลย แล้วก็ ลูกๆของแอนนะชอบกันมากเลย ด้วยความที่มันไม่ได้เปรี้ยวนำ มากจนเกินไป แต่มันจะมีความแบบหนึบหนับ ความแน่นของเขาอะค่ะ และยิ่งแบบ ทานกับผลไม้สด ราดด้วยน้ำผึ้งนะ คือเป็นอะไรที่แบบ ฟินมากอะ คือรู้สึกว่าโอ๊ยฉันกินแล้วต้องสวยแน่นอน <laughs> หรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนจะแพนกล้องให้ดูที่แอนตกแต่งเสร็จนะ แล้วก็ ขอลาไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบนะคะ ช่องของแอน หรือว่าอยากชอบสไตล์การ present ของแอนนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing.